ครับผมเราเลี้ยวออกจากเส้นทางหลักนะครับถึงสี่แยกเลี้ยวขวาเข้ามาก็ใช้โปรแกรมนำทางครับ น้องสิริเหมือนเดิมนั่นแหละ
Okay.
<laughs> ช่วงนี้ยังไม่ค่อยพลาด ก็จะเป็นทางหลวงชนบทเข้าไปดูว่าจะถูกไหมทางเหนือสำหรับก็จะเจอต้นสักครับ เจอต้นสักสองข้างทางเราไปอำเภอบ่อเกลือ งึดรถบรรทุกมันสามารถบรรทุกอิฐหินปูนทรายขึ้นไปได้ ทางลาดชันมาก มันเป็นรถสองเพลาหรือเปล่าไม่ทราบ โอ้โห แต่นี้ก็ยังราบเรียบอยู่ ท่านผู้โดยสารใครเคยมาวัดไร่เชิญตะวันแล้วนี่ก็มีการสร้างถนนหนทางอยู่ครับ จราจรชำรุด ก็เป็นการ สำหรับท่านที่จะมาก็ให้ดูเส้นทางนะครับ ก็จะมีแท่ง barrier เอาไว้เพราะว่าป้องกันอุบัติเหตุ รถเลี้ยวไปว่า ถ้าโปรแกรมนำทาง ไม่ผิดพลาดก็น่าจะไปถูกไปทานข้าว ที่วัดไร่เชิญตะวัน จริงหรือไม่ เราออกมาด้านนอกเพราะว่า วันนี้เป็นวันปิดในการรับโล่ รางวัลของผู้ดูแลเด็กนะครับ เราเลยออกมาเที่ยวด้านนอกก่อนด้านในวันนี้นั่นขนาดแล้ววัดนอก ไม่ตรงยังไงครับมันน้ำได้หนึ่งไหม คุณสิริคุณบอกผมไปยังไง ต้องบอกว่าเบี่ยงขวาเล็กน้อยเถอะตัว ใกล้เชิงตะวัน4 กิโล เห็นหรอ ไร่เชิญตะวัน4 กิโล เขาก็คิดถึงขุนน้ำนางนอน สมัยก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกยางพาราเช่นกันครับปลูกยางพารา อารมณ์ครึ้มทีเดียว ชาวสวนยางพาราเขาบอกว่ามียางพาราเท่ากับมี ATM อยู่ที่บ้านว่างั้นอยากได้เมื่อไหร่ก็ไปกดเอา ว่างั้นอันนั้นก็เป็นคนที่มาอบรมให้ผมนะครับเขาบอกว่าแม้ว่ายางมันจะถูกยังไงก็ใช้ได้ ตราบใดที่รถยนต์ยังใช้ยางรถยนต์อยู่ว่างั้น ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวสวนยางนะครับสู้ต่อไปสินค้าเกษตรก็เป็นอย่างนี้ครับ มีขึ้นมีลงมีทุกมีแพง มันเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่ครับเราไม่ได้เป็นผู้กำหนดราคา นี่ก็ไร่ยางเลยครับ ไร่ยางพารา เอ๊ะไปหมดเลย อยากได้เงินก็มากรีดไม่อยากได้เงินก็ไม่ต้องกรีดไม่เป็นไร โอ้ถนนก็พอดีพอดีครับ ขับม่วนๆเลย
เออ เออ
จ้าจะเลี้ยวซ้าย ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันความจริงใกล้แล้ว เป็นความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้ว ถ้าดูบรรยากาศแถวนี้เขาก็ ปลูกไม้ผลนะครับปลูกไม้ผล
ไปเบิ่งก็ไปกันก่อน สิ่งที่ได้ไม่ใหญ่มาไว้ที่หน่อย
ถนนก็ทำเป็นลูกคลื่นก็เป็นการ กระตุ้น ให้
ป่าสักกุลสิทธิ์
พลขับ ระมัดระวังนะครับ โอ้แถวนี้ก็แล้งเช่นกันครับพี่น้อง แล้งเช่นกันฝนไม่ตก แม้ว่าจะอยู่แถวป่าต้นน้ำ เอาใกล้ความจริงนะครับ คน ไปดูพร้อมผมก็ได้ครับสำหรับคนที่ไม่ได้มา นี่ป้ายและป้ายชี้ซ้าย โอ้ เห็นลูกท่านแล้วเห็นลูกท่านแล้ว
เข้าประตูพุ่นเลยเนาะหรือประตูนี้แบบ
ประตูนี้เนาะ นี่นะ
มันเข้าได้สองทาง
นี่ ไปดูพี่น้องไปดูพี่น้อง
มองจอดรถเดิน
ไปดู
ผู้ขาปรารถนาเจอเพื่อน
กำลังเตรียมเส้นทางกัน
ไม่ใส่ดอกเพราะมันตกพรรษา
เดี๋ยวว่าออกไปนี่บริเวณวัดมันนะ มีอะไรพุทธ
เราเข้ามาถึงแล้วครับเราถึงแล้วก็จะ เป็นปลูกไม้ผลปลูก
มาอย่างไม่ได้นัดหมายพระเจ้าค่ะ
มาอย่าง
ไปกุดเพิ่น
เดี๋ยวตามน้องสิริไปสิ
เลี้ยวขวาไปกุดเพิ่น
เห็นประชาชนแล้วเห็นประชาชนที่เขามาก่อนเราแล้ว
ตรงไป
เข้าประตูพุ่นมาเดิน
เพิ่นปลูกกอไผ่เพื่อไว้ทำประโยชน์แบบนี้
เห็นไหมเป็นซุ้ม
นะ เพิ่นปลูกกอไผ่ไว้คือใช้แบบนี้ทำเป็นรั้ว
เป็น
เห็นกอไผ่ทำแบบนี้ขึ้นฮอดอดีตที่ศูนย์เด็กค่อยก็เอาไม้ไผ่อย่างนี้แหละเฮ็ดหัว
เป็นอุโมงค์กอไผ่ อุโมงค์กอไผ่ครับ
เอาเนี่ย
เราใจร้อนเราเลยเข้ามาก่อน
เออ
ครับ ครับช่วงนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงวัดไร่เชิญตะวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คณะผู้ผมก็ไปเยี่ยมชมสถานที่ ของวัดนะครับช่วงนี้ก็เป็น จังหวัดที่ดูสภาพเงียบสงบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่บ้างครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่บ้าง ไม่รู้จะฝนจะตกตอนไหนเดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมเดินชม ตรงที่เป็น ซุ้มดอกไม้นะครับเผื่อใครที่จะมีจินตนาการนำไป ใช้นำไปปฏิบัตินะครับ นะครับอันนี้เป็นสภาพด้านบนนะครับสภาพบนเป็นซุ้มสวยงามเลยทีเดียว
แล้วกูก็มาทางแดดกันวัน
ครับผม เพิ่งเคยมาอยากมา พอดีก็มาเห็นแล้วไปชม จะเดินให้สุดเลย
โอ้
ไกลแค่ไหนไปดูสิ นะครับเดี๋ยวดูหน้าผมจะไม่ ค่อยดีเดี๋ยวผมจะกลับมุมภาพให้เป็นภาพผมก็ปรับมุมภาพนะครับ ตอนนี้คงจะสบายตาขึ้นเนาะดีกว่าดูรูปผม สวยงามไหมครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นวัด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไร่เชิญตะวัน
มันยอดมาก
ก็จะเป็น อุโมงค์ตัวนี้เป็น ดอกไม้พลาสติกนะครับแต่ก็จะมีพลาสติกกันฝน ให้นะครับก็ถือว่าสวยงามครับ สวยงามมาก
มีที่ชาร์จไอโฟนไหมครับ
ดู ไม่มีครับ แต่ ไม่มี <laughs> ก็เป็นอุโมงค์ก็ถือว่าสวยงามครับ สีอันนี้สีม่วงไหมครับเนี่ย ดูแล้วก็ จิตใจก็ทำให้สดชื่นอ่อนโยน ด้านหน้าจะเป็นเสียง น้ำตกนะครับ โอ้โห ดูภาพวิวดีกว่าเนาะดีกว่าดูหน้าผม บรรยากาศช่วงนี้เงียบสงบครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวบ้าง เป็นไงครับท่านผู้ชม สวยงามไหมครับ นี่แหละครับวัดไร่เชิญตะวันเป็นบริเวณออกจะกว้างมากเนาะ แต่ผมก็เอาตรงที่พอจะถ่ายทำได้ ให้ท่านผู้ชมได้รับชม กันนะครับ
ไม่ใช่ มาแข่งเนี่ยมารับโล่เกียรติยศของ
มาอ่านป้ายตรงนี้กันนะครับ
พวกของบ้าน
ปาฏิหาริย์ของการขอบคุณ
เดือนนี้ไม่มีแข่งด้วย
ดูให้ชัดนะครับเดี๋ยวผมจะตรงนี้เป็นมีความสำคัญนะครับมาแล้วต้องได้ความรู้ไปนะครับ
อยู่ในจังหวัดเชียงรายมันจะแข่งที่ไหน
ผมจะอ่านเลยนะครับขอบคุณความไม่มีที่ทำให้รู้วิธีลุกขึ้นสู้ ขอบคุณความยากจนที่ทำให้เป็นคนมุมานะ ขอบคุณความล้มเหลว ที่ทำให้เกิดความเชี่ยวชาญ ขอบคุณความผิดพลาดที่ทำให้ฉลาดยิ่งกว่าเดิม ขอบคุณความริษยาที่ทำให้กล้าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ขอบคุณคำวิพากษ์วิจารณ์ ที่ทำให้ผลิบานอย่างไร้ข้อตำหนิ ขอบคุณความไม่รู้ที่ทำให้รู้จักครูชื่อประสบการณ์ ขอบคุณความผิดหวังที่ทำให้ตั้งสติ เพื่อลุกขึ้นมาใหม่ ขอบคุณศัตรูที่แข็งกล้าที่ทำให้รู้ว่าเรา ยังไม่ใช่มืออาชีพ ขอบคุณ มหกรรมคอร์รัปชันที่ทำให้เราอยากสร้างสรรค์การเมืองใหม่ ขอบคุณความป่วยไข้ที่ทำให้เราตั้งใจดูแลสุขภาพขอบคุณความทุกข์ที่ทำให้รู้ว่าความสุขมีค่าแค่ไหน ขอบคุณความพลัดพรากที่ทำให้เราสละจากความยึดติดถือมั่นขอบคุณเพลิงกิเลสที่ทำให้เรามีเหตุอยากถึงนิพพานขอบคุณความตายที่ทำให้ฉากสุดท้ายของชีวิตสมบูรณ์แบบจากท่านพระเมธีวชิโรดม ในวงเล็บวชระอ่านเป็นความแนวผมขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ อ่านข้อความแล้วสะเทือนอารมณ์ <laughs> อันนี้คือตัวท่านครับ ยิ่งหวงยิ่งหายยิ่งให้ยิ่งหอม ครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมสถานที่ของท่านนะครับ มาชมสถานที่ของท่านดูสิ อย่างนี้ก็ดีครับประชาชนไม่พลุกพล่านก็ดีอีกแบบ จะได้ชมเต็มๆไปเลย ครับ จะได้ชมเต็มๆไปเลย ด้านบนเป็น ประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนั้นท่านทราบหรือไม่ว่าเป็นผู้ เมตตาปราณีมากที่สุดเลยนะครับตามที่ผมได้ศึกษาหาความรู้ ดูครับ โอ้ ทำได้ยังไงครับใครทราบก็ค่อยว่ากันนะครับ ไปดูเณรน้อยเจ้าปัญญาหน่อย <laughs> มาแล้วต้องดู เณรน้อยเจ้าปัญญา อันนี้เป็นปริศนาธรรมนะครับ เป็นปริศนาธรรม ใครพอรู้บ้างเอ่ย ภาพนี้เป็นภาพ ปิดหู ปิดตา ปิดปาก แล้วก็เปิดใจ ลองทายสิครับ <laughs> ลองคิดเล่นๆดูสิครับว่าความหมายเป็นเช่นใดครับ ความหมายเป็นเช่นใดครับ ต้องถ่ายระยะไกลหน่อยถึงจะได้ทั้งสี่ภาพ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูสถานที่อื่นอีกต่อไปครับเวลามีน้อยครับ ครับผมจะเดินผ่านตรงนี้นะครับไม่ทราบว่า เป็นอะไรแต่มีชื่อป้ายติดนะครับ
ค่ะใช่ค่ะบริจาคของท่านค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อซื้อป้ายติดเอาไว้นะครับสำหรับผู้มีความใจบุญนะครับ บริจาค กระเบื้องมุงหลังคา ครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ด้านล่างเป็นพื้นไม้เก่า ก็ดูเก่าดีสวยดี ลักษณะอย่างนี้ถ้าเป็นเมืองจีนเนี่ยตามที่ผมได้ดูคลิปเขาก็ จะประมาณว่าเอาหินมาตักแล้ววาง ทำให้ทนทานนะครับ อันนี้เป็นธรรมะติดปีก ครับขออนุญาตชมนิดหนึ่งครับ เป็นห้องนะห้องสมุดของท่านนะครับเป็นห้องสมุดของท่าน แล้วก็ เป็นภาพวาดภาพเขียนแล้วก็ผลงานของท่านนะครับ เราไม่มีเวลาที่จะได้ดูได้ชมมากมายนะครับเอาเป็นว่าทัศนาเท่านี้ก็เป็นบุญแล้วนะครับ นี่เป็นกองหนังสือ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ท่านต้อง เรียนรู้มากมายทีเดียวครับ ตามที่ผมได้ติดตามคลิปท่านอ่านหนังสือมากมาย หลายกองทีเดียว ห้องสมุดของท่านเนี่ยตอนที่สมัยศึกษาใหม่ๆเป็น พังลงมาเลยว่างั้น ศูนย์หนังสือและสื่อสร้างสรรค์ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเยี่ยมชมนะครับ นี่ครับก็ มีสำหรับ ท่านที่จะซื้อไปเป็นที่ระลึกของฝากทางปัญญางั้นนะครับ กวีนิพนธ์ดลธรรม อันนี้เป็นข้าวของ ที่พุทธศาสนิกชนบริจาคนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม รวมใจช่วยภัยน้ำท่วมเชียงราย ครับนี่สิ่งของนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนมีเสื้อผ้าด้วยนะครับ เสื้อผ้าที่ส่งมา ดู <laughs> ตัวนี้เป็นองค์บริจาคไหมอะไรยังไงพวกเรามาแบบไม่ได้ตั้งตัวมันก็เลย ครับน้ำท่วมเชียงราย นะครับสิ่งของเครื่องใช้ที่ ผู้ที่มีน้ำใจเอามาช่วยนะครับ เอามีบัญชีด้วยนะมีบัญชี เดี๋ยว <laughs> นะครับ เดี๋ยวยังไม่อิ่มครับเดี๋ยวไปดูอีก <laughs> เอามี บัญชีด้วย นะครับ มีบัญชีช่วยด้วยเดี๋ยวผมจะ บริจาคโอนให้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะ เดินดูไปก่อนครับ <laughs> มีอะไรไหมทางโน้นนะ
ไม่ได้ไปเลยแค่นี้
เหรอ ไม่รู้ศาลาธรรมท่านอยู่ตรงไหนไม่ทราบ เราคงจะ ไปให้ทั่วถึงไม่ได้หรอกครับ ศาลาใหญ่ที่ท่านแสดงธรรมไม่รู้อยู่ตรงไหน <laughs> เราคงดูได้ เพียงแค่ ทัศนาสถานที่เนาะ ท่านบอกว่าถ้าจะดูให้รอบไม่รอบหรอกเพราะมันกว้างมาก ต้องนั่งรถชม เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับ ผมคงจะ เท่านี้ก่อนเพราะว่าไม่สามารถที่จะ เดินดูได้ รอบนะครับ คงจะ เอาแค่จุดตรงนี้ถือว่าเป็นบุญแล้ว ก็จะขอร่วมทำบุญกับท่าน เพื่อช่วยพี่น้อง ชาวเชียงรายที่น้ำท่วมนะครับ <laughs> โอ้มาดู <laughs> ตรงสวยงามครับ ทำได้ยังไง ทำได้ยังไงมีปลา
จังเลย
มีปุยเมฆปุยน้ำแข็งทำมาได้ครับ เดี๋ยวไปสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนว่าจะอย่างไรเราอยากนั่งรถกอล์ฟไปเที่ยวไง ให้สักแวบนึง
มองมีควน
ได้ไหม บริจาคทานแล้ว อยากไปเที่ยวทำไงครับท่านเจ้าหน้าที่นั่งรถก็ไปกี่บาทกี่อะไรยังไง
ตอนนี้ต้องเดินเที่ยว
เออ
ไม่ใช่
ไม่มีเลย
ปกติแต่เป็นที่
ปกติจะมี
ฝั่งนู้นจะเป็นวิหารดินนะคะต้อง
วิหารดิน
จะเป็นวิหารที่ใช้ปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย
อ๋อครับ โอ้ เป็น FC ท่านไม่ได้ไปมา <laughs> ฟังแต่คำอ๋ออันนี้เป็นร้านขายกาแฟ
กาแฟค่ะ
ผมสักแก้วดูสิครับ
เป็นอะไรดีคะ
เอาอะไรที่ขมๆไม่หวานมาเลย
ผมไม่หวาน
อาปิก้าโรบัสต้า <laughs> ใช่ไหม
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่เอามาจัดมา สอบถามเจ้าหน้าที่แล้ววันนี้ไม่มีคนขับรถกอล์ฟว่ากันโอ้ยเสียดายเพราะว่าฟังคลิปท่านบอกว่าถ้าจะนั่งดูไร่เนี่ยต้องนั่งรถกอล์ฟถ้าเดินไม่ทั่วหรอกว่างั้นใช่ไหม ตรงไหนที่ใกล้ที่สุดจากตรงจุดนี้ไปดูอะไรดินอะไรบ้านดินใช่ไหม
ค่ะฝั่งนู้นจะเป็นวิหารดินเป็นวิหารที่ใช้ปฏิบัติธรรมอะค่ะแล้วตรงนี้จะเป็นหอพระธาตุสามารถขึ้นไปกราบได้ค่ะตรงนี้
อ๋อ อ๋อขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วทีมคณะพวกเรามาไกลมาก <laughs> มาทานกาแฟครับกาแฟ อยากเที่ยวอยากไปเที่ยว เอามาซื้อของที่ระลึกจากไร่เชิญตะวันครับ โอเคนะครับเรากำลังจะ พันชื่อร้านนี้ชื่อว่าพันแสงรุ้งคอฟฟี่ โอ้ยเราไม่ได้แหงนหน้ามองตรงนั้นไป <laughs> เราไม่ได้แหงนหน้ามองตอนนี้สั่งแล้วโอเคแล้วครับ